สวัสดีครับมาพบกับเกมที่หนึ่งของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ วันนี้ก็ เมื่อสักครู่นี้ก็อีกชุดหนึ่งก็จะเดินเป็นแนวทางของโจรไปแล้วเนาะ ทีนี้ขอเดินแนวทางห้าแต้มบ้างแนวทางห้าแต้มเนาะ เป็นแนวทางห้าแต้มนะครับทีนี้ ห้าแต้มเนี่ยผมจะเดินเฉพาะเกมที่เดินหลังนะครับ เดินก่อนก็จะเดินมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เดินก่อนจะเน้นมาตรฐาน ห้าแต้ม โอเคเราเจอกับอีปุ้มนะครับเราเจอกับอีปุ้ม เราต้องขึ้นทรงนี้นะครับถ้าเจออีปุ้ม <laughs> อย่าเพิ่งอย่าไปขึ้นเก้าสิบสามจะเป็นผิดทรงนะครับมันจะไม่ถูกต้อง โอเคผิดทรง ขึ้นไปครับเพื่อไปให้เป็น แบบฝึกหัดนะครับเวลาเจอกับอีปุ้มก็ต้องขึ้นสิบ สิบห้าให้เร็วก่อนอย่าเพิ่งไปเดินเก้าสิบสามนะครับ สำหรับแนวทางที่ถูกต้อง อย่าเพิ่งไปเดินเก้าสิบสาม ตัวนี้เขาน่าจะรู้ดีคนที่เล่นนะครับน่าจะเป็น คนมีฝีมือเลยแหละรู้ว่าต้องเดิน สิบห้ามาสิบนะครับ ซึ่งเป็นตัวเสมอเอา จริงๆต้องต่อนะกำลังจะชมพอดีต้องต่อยี่สิบหก ยี่สิบสาม ถึงจะถูกต้องเอาไม่แน่เขาอาจจะมีการแก้เกมเนาะคอยดูก่อน ว่าเขาจะเดินยังไงนะครับเราจะเล่นทั้งหมดวิดีโอชุดนี้จะเล่นทั้งหมดสี่เกมนะครับ หากใครรับชมไม่ครบในบางแพลตฟอร์ม ก็ให้ติดตามต่อที่ช่อง คัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ คัมภีร์หมากฮอสใน YouTube ซึ่งไม่จำกัดเรื่องเวลา อันนี้โดนนะครับนี่เป็นแนวทางเนาะสิบสี่ สิบเจ็ดให้เขากินสอง แล้วเราก็เดินเจ็ด สิบเอ็ดให้เขากินหนึ่งแล้วเรากินสองม้วนไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยดูนะครับ อ่าโอเคอันนี้คือการแก้เกม นะครับ การแก้เกม เวลาเจออีปุ้มส่งนี้เนาะ หากใครเจอรูปนี้ก็ทำได้เลยนะครับ ทำได้เลย เข้าฮอตก็จบแล้วครับเนี่ย <laughs> แค่เข้าฮอตก็จบ ไปเลยครับ จบทุกอย่างคู่แข่งยอมแพ้นะครับคู่แข่งก็รู้ดีว่า ถึงไปต่อก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับ ห้าแต้มเรานะครับเจอกับอีปุ้ม เราเดินส่ง ส่วนเดินก่อนผมก็จะ ฝึกมาตรฐานทรงเดิมอยู่นะครับทรงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่นะครับ เป็นมาตรฐานทรงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ก็คือเดินแบบนี้นะครับ อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ยังเป็นแบบนี้อยู่ อ้าวพอดีเลยคนนี้เขาเดินห้าแต้ม <laughs> เขาเดินห้าแต้มอ๋อเป็น กลายเป็นย่อสั้นซะงั้นนะครับ เป็นย่อสั้นซะงั้น ยี่สิบหกยี่สิบสามรับแน่นๆไป กลายเป็นรูป อิโต้นะครับอิโต้พบย่อสั้นไปซะงั้น <laughs> ไปครับรับแน่นๆไป สิบสามสิบเจ็ดแน่ๆเลยต่อสองเรา ไม่ต่ออ่าแปลกใจนะ ผมเข้าใจว่าเขาจะเดินสิบสามสิบเจ็ดแล้วก็สิบสิบห้า งั้นเราก็ไปนู่นเลยนะครับ ต่อเข้ามานะครับต่อเข้ามา ขึ้นไปครับ แนวทางห้าแต้มนะครับ เราเดินให้กินสิบแปด สิบห้ากินสองแล้วเรากินสามไปตกหมายเลขห้าเลยดีกว่า เพื่อประหยัดเวลาในการเดินนะครับ อ่านะครับแต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามันไปอยู่มุม แต่ว่าสวยก็ตรงนี้แหละเนี่ย <laughs> อ่านะครับสวยก็ตรงนี้แหละครับ <laughs> โอเคนะครับ มาดูเกมที่สามเกมที่สี่นะครับ เกมที่สามเกมที่สี่ ก็จะเน้นเป็นมาตรฐานนะครับ เป็นมาตรฐานเจอห้าแต้มหรือเปล่า พอดีผมก็เดิน แนวทางห้าแต้มอยู่พอดีก็จะได้เจอนะครับ อืมเป็นตัดข้าง เป็นห้าแต้มตัดข้างอ่าเราจะได้ฝึก แนวทางพอดีแหละ ตัวไหนดีเอ่ย ตัวไหนดี เอายี่สิบหกยี่สิบสามนี่แหละเอาตัวนี้น่าจะดี ยอมแพ้ซะเหมือนกันนะ ส่งสติ๊กเกอร์มาหาเรา <laughs> ยอมแพ้ซะว่างั้น อืมน่าจะเดินยี่สิบสี่สิบเก้าต่อต่อดักหน้าเข้าไปก่อนเนาะ ยี่สิบสี่สิบเก้านะครับ ต่อดักหน้าเข้าไปก่อน ขึ้นมาแล้ว ยอมแพ้ซะวันนั้น ส่งสติกเกอร์มาเยอะแล้วแหละ <laughs> ไม่เป็นไรครับมี สิทธิ์ที่จะส่งได้นะครับ แต่เราไม่ส่งเราไม่ส่งเยอะคู่แข่งเด็ดขาดนะครับ เราจะไม่ส่ง เด็ดขาด เราจะส่งแต่ชมว่าเขาสุดยอดนะครับ เดี๋ยวขอขอส่งว่าสุดยอดก่อน อืมสุดยอดนะครับ ชมว่าเขาสุดยอด เรามีสิทธิ์ส่งได้นะครับเขามีลูกเล่นให้เราก็เล่นไปแต่อย่าใช้กวน <laughs> สมาธิคนอื่นก็พอนะครับ ถ้าเราต่อสิบแปด สิบห้าน่าจะหยุดเกมทั้งหมดได้เลยนะ สิบแปด สิบห้าไปหยุดไปล็อกล็อกหมากไว้เลยนะครับ เดินไม่ได้ทั้งหมดเลยเพราะโดนกินหมดนะครับ คอยดูเขาจะส่งสติกเกอร์ว่ายังไงไหม เจอดอกนี้เข้าไป ไม่ส่งนะครับเดินต่อ เข้ากินสอง หลบไปก่อน เขากินหนึ่งตัว กินคนละตัว เขากินลงมาเราจะเดินยังไงดี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ก่อน ยี่สิบสี่ สิบเก้าเข้าฮอตไม่ได้ครับเข้าฮอตไม่ได้สักตัว เข้าไม่ได้เลยนะครับเข้าแล้วก็โดนตายโดนฆ่าตาย อ่าเราก็ โยงหมากไปแค่นี้นะครับ อ่าชนะไปมาตรฐานพบกับ ห้าแต้มตัดข้างนะครับสำหรับเกมนี้ ต่อไปเขาเดินก่อน มาดูว่าเขาจะเดินขึ้น ยาวหรือว่า ขึ้นเป็นทรงห้าแต้มเออขึ้นยาวดีมากครับเพราะว่าผมกำลังจะซ้อมห้าแต้มพอดี ผมจะซ้อมห้าแต้มให้กับ ผู้ติดตามนะครับได้ดูแนวทาง ห้าแต้มเกมที่หนึ่งกับเกมที่สี่เอ้า เจออีปุ้มอีกแล้วนะครับ งั้นเราก็ขึ้นทรงเดิมเราห้าแต้มรับอีปุ้มนะครับ <laughs> วันนี้ได้เจอห้าแต้มรับอีปุ้มนะครับ สิบสิบสี่เหมือนเดิมครับ คู่แข่งคนละคนนะครับแต่เล่นแต้มเดียวกันนะครับ อ่าเห็นไหมมามาทางนี้จนได้นะครับคู่แข่งคนนี้มาทางนี้นะครับ มาทางนี้ ไม่ไม่ต่อนะครับมาทางนี้แล้วเราก็ไปเลี้ยวเลยนะครับ เอายังไงดี เอายังไงดี ถ้าเดินยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดเนาะแล้วก็เดินสิบสี่สิบเจ็ดน่าจะสวยเนาะ หนึ่งสองสามริ้วเลยแหละครับ หนึ่งสองสามริ้ว คราวนี้เขาจะส่งสติกเกอร์อะไรไหม <laughs> มาครับ อืม กินฟรีครับ กินฟรีครับ อืม กินฟรี โอเคชนะไปนะครับ